ปัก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 บีกันเข้ามาอัดกันเข้ามา
จะหนีได้หรือไม่มันเมื่อท้ามัวกำใจชนะไปก่อนว่าไงดอนบนดอนบนไล่คาถาหรือยังจะทะลุไหลไล่ลงเวหรือเปล่าใส่เกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเราไปเกียร์สี่นี่ไปเกียร์ห้าว่าแล้วเกียร์ไม่สะดุดท่าม่วงจากลากเลื่อยกันไปจากลากเลื่อยไปสู้ตีไปเลยอาจะเป็นตัวตายด้วยบอกกันดูว่าแล้วก็ตับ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 นี่จะดีอะไรหรือเปล่าตับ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 จั่ว เข้าเส้นชัย
เรือรอบรองชนะเลิศ เที่ยวที่สอง
คนไหนเนี่ย
ระหว่างเรือตำบลท่าม่วงอยู่ในลู่น้ำแดง พบกับเรือตำบลดอนมนอยู่ในลู่น้ำน้ำเงินผลการแข่งขันเรือตำบลท่าม่วงเป็นฝ่ายชนะครับ
หนูนายทาเฮ้ย
อ่าเฮ้ย
โอ้ภาษาเขมรเขาว่านายทาเฮ้ย ตายลงมาเลย
คู่นี้ไม่มีเที่ยวต่อไปแล้วนะครับ
ไม่มีครับอย่าด่วนตัดสินใจเอออย่าชะล่าใจมีคาถาอะไรก็ร่ายมาเออมีน้ำอะไรก็ให้ก็ใส่ไปบรรจุเข้าไปอย่าให้ท้องมันเป็นโหลงเหลงโหลงเหลงเออให้มันแน่นท้องหนึ่งเรื่องจะได้กระชากลากเลื้อยไปอ่ะ
อ่าแต่ท่านกำนันวรรณสิทธิ์กับท่านท่านกำนันประจักษ์
ครับผม
ดูลูกเทไม่ดี
อ่า
เที่ยวนี้ไม่มีเที่ยวต่อไปแล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เวลาไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือให้ท่านแล้วเอากันจริงๆนะเที่ยวนี้
ครับผม
อ่าไม่
น่าจะไปเป่ากระหม่อมแล้วล่ะ
วันนี้เป่ากระหม่อมกันแล้ว
เป่าแล้วผมได้ยินเสียงบุ้มบิ้มบุ้มบิ้มอยู่น่าจะเป่ากระหม่อมแล้วล่ะ ก็รอสักครู่นะครับไปเที่ยวทับไปเที่ยวสลับสายน้ำอีกรอบหนึ่งระหว่างชุมแสงกับสะแก่ ครับผม
นะครับที่
ตอนนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เสริมกับวันไอ้กินปลาน้ำมูลก็เลยเป็น
ท่านให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ที่ลืมไม่ได้คือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบล
เรือของกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
ตำบลทุกตำบลครับ
ใช่
ท่านให้ความร่วมไม้ร่วม
อ่ากันแบบสนุกสนานเนาะ
ใช่
แต่ปกติถ้าเรามาเดือนพฤศจิกาสัปดาห์สัปดาห์แรกเนาะ
มือ นะครับงานของท่านในอำเภอนะครับทำให้งานของเรา
ใช่ฮะ
นะครับประสบผลสำเร็จ
จะน้ำจะขึ้นมาถึงประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็สนุกมากเพราะว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศเนาะ
ครับเอาแล้วครับก็ได้ล่องได้ลู่แล้วระหว่างสาแกกับ
มีเรือมาจากแข่งขัน
ในระดับประเทศเลย
ชุมแสง
คนมาแข่งเยอะมากเนาะ
โอ้เยอะ
แล้ว
อ่า
เยอะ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 
ก็คน
ชุมแสง
เต็มหมด
ดูตลอดเส้นสายนี้เลยเนาะ
อยู่ลู่น้ำน้ำเงินฝั่งนู้
ด้านนู้นเต็มฝั่งนู้นก็เต็ม
อ๋อแต่นี่คือเป็นการสร้างสีสันของวันกิน
นฝั่งชุมพลบุรี
อ่า
อ่าสาแก
ปลาแม่น้ำมูลเนาะ
อยู่ฝั่งลู่น้ำแดงฝั่งอำเภอสตึก
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งกองเชียร์ กองเชียร์
อ๋อ
ฝั่งนี้
แล้วฝั่งนู้นจะเป็นกองเชียร์ใช่ไหม
ช้างว่ายน้ำจะอยู่ฝั่งโน้น ใช่
ช้างว่ายน้ำด้วย
เอาเป็นเที่ยวสลับสายน้ำนะครับผลัดกันเท
ด้านนู้นแหละลงลงตรงนั้นแหละ
ช้างว่ายน้ำรอเลยเหรอคะ
ผลัดกันชนะเรือตั้งลั่งตั้งลู่
อ๋
ถ้า
ได้
อ
น้ำเยอะก็คงจะไม่ให้ไม่ให้ว่าย
แล้ว เออได้คาถาไปเลยครับท่านผู้นำท่านกระพ่อกำนันอยู่ตรงไหนเนาะตำบล
อ๋อ